วันนี้จะมารีวิวป้ายยาเลนส์นะครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เป็นเลนส์ออโต้โฟกัสของ Viltrox นะครับ นี่ เลนส์นี้ใช้กับในส่วนของตัวกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ ได้หลายรุ่นเลยนะครับ แต่วันนี้ก็จะมากล้องในส่วนของตัว Fuji นะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ที่น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับ หลักพันนะครับ วัสดุในการประกอบนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ผสมนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยครับ ดูดีเนี่ยครับ นี่ นี่ครับ มีพอร์ต Type C นะครับ ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคตนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ใช้ฟิลเตอร์หน้า ห้าสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ หาซื้อง่ายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ในส่วนตัว hood ที่ให้มานะครับ เพื่อบังแสงนะ เราก็สามารถประกอบได้เลยนี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ชุบ นี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับผม อันนี้เป็นเลนส์ในส่วนของ สามสิบห้า เอ พี เอส ซี เนาะ เมื่อคูณทางยาวโฟกัสเป็น full frame นะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของการเบลอหลังก็ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก นะครับ แต่ว่ายังได้ค่าแสงที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเลนส์ในส่วนของออโต้โฟกัสนะ ไม่ต้องมือหมุนนะครับ ทีนี้นะครับ ภาพจากการได้จากเลนส์ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ผมไปเที่ยวลาวมานะครับ ผมก็เลยอยากจะแชร์ส่วนของภาพนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับที่คลิปนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูในส่วนของการโฟกัสของเลนส์นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะประกอบในส่วนของตัวเลนส์เข้ากับกล้องนะครับ ประกอบให้ตรงจุดนะครับ เรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ครับเนื่องจากในส่วนของตัวเลนส์มันไม่มีส่วนของตัว รูอ่าในส่วนของการปรับในส่วนของค่า F นี้ครับ เราต้องทำการปรับค่า F ที่กล้องนะครับว่า จะให้ค่า F เท่าไหร่อันนี้ผมก็จะปรับนะครับ โดยแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็จะมีในส่วนของตัวด้านหน้านี่ครับตรงนี้นะครับ บางรุ่นก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ อันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับตัวกล้องแต่ละกล้องนะครับ อลองดูครับปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ไม่มีแสงวืดวาดตอนระหว่างโฟกัสนะครับ โอเค นะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวเลนส์นะครับ ก็ประสิทธิภาพ ค่อนข้างดีมากนะครับเมื่อเทียบกับราคานะครับ ทีนี้ คนที่ต้องการใช้งานนะครับ เหมาะกับใครเนาะ จะบอกในส่วนของคนที่ในส่วนของตัวมีเลนส์นี้ครับเช่นในส่วนของเลนส์ kit เนาะกับกล้องเนี่ยครับ ตัว สิบห้า สี่ห้า ที่ซื้อแถมมา แล้วก็เราพบว่ามันถ่ายคนแล้วไม่ละลายหลังนะครับ เราอยากได้เลนส์สักหนึ่งตัวที่สามารถถ่ายละลายหลังได้ แล้วก็ยังสามารถ ถ่ายวิวถ่ายอะไรได้เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่ราคาไม่แพงที่สามารถ ประกอบกับในส่วนของตัวเลนส์นี้ได้นะครับ ก็คือถ้าตัวไหนถ่ายวิวก็ ใช้ในส่วนของเลนส์ kit แต่ว่าถ้าเน้นถ่ายคนเป็นหลักก็ขยับมาส่วนของเลนส์นี้สามารถพกไปเที่ยวได้ หรือว่าถ่ายลูกถ่ายหลานอะไรประมาณนี้ครับผม อีกต่อมาก็คือในส่วนของคนที่ใช้ในส่วนของตัวนี่ครับ เลนส์มือหมุนนะครับ อันนี้ก็กับกล้องพวกในส่วนของตัวพวกตระกูล อ่า เอ็กซ์ เอ นะครับ ผมว่าใช้ในส่วนของตัวเลนส์พวกนี้นะครับ มาใช้งานแล้วก็เปิดโหมด เช่นในส่วนของตัวออโต้เนาะ เราก็ทำการนะครับ ใช้งานได้ โดยที่ไม่ต้องมาหมุนให้วุ่นวาย เพราะว่า เลนส์กล้อง Fuji ก็เหมาะสำหรับคนมือใหม่เนาะ บางครั้งในส่วนของมาหมุนมือ จะมาเช็คโฟกัสมันเช็คยากนะครับ งั้นการที่มีเลนส์ออโต้โฟกัสก็จะช่วยให้ได้ภาพที่ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อผู้ใช้มากขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการแชร์ประสบการณ์เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ถ้า หรือนะครับในส่วนของมีอะไรก็สามารถทิ้งในส่วนของในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม